สวัสดีครับ พบกับคนติดดินชาแนลนะครับ วันนี้เราได้งานขยายขอบสระนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ว ตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ก็จะเลิกงาน 5 โมงนะฮะ แมคโครคันนี้นะครับ ยังหาเงินได้เรื่อยๆ นะครับผม เติมน้ำมันไป 150 ลิตรนะครับ ทำงาน 2 วันนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 2 ขีด 2 ขีดนะครับ สวยเลยนะครับ ก็จะขุดแล้วก็แบ่งน้ำมาเรื่อยๆ นะครับ เพื่อที่จะรองรับน้ำ นี่เป็นบ่อตกปลานะครับผม น้ำมันพออยู่บ่ เหลือจักขีด เหลือ 2 ขีด อ๋อ ความร้อนขึ้นเหรอ โอเค อันนี้แล้วอยู่บ่นี่ มื้อนี้ อ๋อ บ่แล้ว ต่อพรุ่ง ต่อมื้ออื่นเนาะ เออ
โอ้ ดิน
โอ้ สวยเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ อากาศตอนเช้านะครับ นี่ตอนเช้า ตอนนี้ก็เวลา 9 โมง 9 โมงเช้านะครับ ก็กำลังจะเริ่มงาน วันนี้ก็จะทอยดินออกนะครับผม จะขยายสระออกมาอีก วันนี้อีกทั้งวันนะครับ เติมน้ำมันเมื่อกี้ เติมน้ำมันไป 200 ลิตร เกือบเต็มนะครับ เหลืออีกประมาณคืบหนึ่งก็เต็ม เราจะขุดต่อจากเมื่อวานนี้ครับ นี่ก็ทอยดินนะครับ สระลูกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเก็บขอบเก็บอะไรอีกนิดนึงนะ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับผม ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกานะครับ น่าจะเสร็จแล้วครับวันนี้ นี่นะครับ